สปริงเมดา เรามาโผล่อยู่ป่าที่ เกาะอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้ นี่มัน ตัวอะไรวะน่ะ เวรละ เหมือนมีใจที่จะสู้อะ มาลองกันสักตั้งสิวะโจมตีว่องไว แฮร์รี่ ตีไง กระดูกคนละเบอร์วะ อื้อหือเชียงจ้าซะเหลือเกิน เป็นป่าที่ดูแลมีชีวิตชีวามากเลย ไอ้เหี้ยที่นี่มันบ้าแล้วเนี่ย ก้อนเนื้อ เหมือนกำลังขยับอยู่ เชี่ยศพทั้งนั้นเลย เฮ้ย กูสตาฟชิว ชิวนะเว้ย
You do that,
ถ้านายทำแบบนั้น
we both die.
เราตายทั้งคู่แน่ เอาดูนี่ ยังอยู่เหรอเนี่ย จับแจ้ง แสง คอทุกก่อนแสง
It really does speak.
แสงอยู่ตะมันพูดได้จริงๆ
What do you mean, light?
แสงที่แกว่าหมายความว่าไง
Did you kill these people?
ฮะ แกฆ่าพวกเขาเหรอ ข้าไม่มีวันนำพาใครเข้าสู่ความมืดมิดหรอก ข้าถูกรังสรรค์มาเพื่อมอบแสงสว่างต่างหาก
Painted?
รังสรรค์เหรอ
By the Paintress?
เพนเทส ใช่ไหมเพนเทส เพนเทสใช่ นางวาดข้าขึ้นมา ช่วยข้าตามหาแสงสว่าง
If we bring it light,
ถ้าเราเอาแสงมาให้มัน
perhaps we can learn more.
เราอาจจะรู้อะไรมากกว่านี้
I'm not sure that's a good idea.
ฉันว่ามันไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่นะโอ้นายหญิง ข้าอยู่ในความมืดมิดรอแสงจากท่านอยู่นะ แสงแบบไหนอะ แสงบริสุทธิ์ ข้าต้องมีเปลวไฟที่ส่องสว่าง หนทางเบื้องหน้าน่ะ บางสิ่งที่ติดไฟได้สินะ เพนเทสคือนายหญิงของแกเหรอ นางอยากให้แกทำอะไร ท่านกำหนดหนทางให้พวกเราเดิน แต่ตอนนี้พวกเรา